สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ร้อนยิ่งกว่าอากาศเดือนเมษาหลังท่านนายกประกาศลั่นสันติภาพจบลงแล้วทีมข่าวไม่รอช้าลุยบุกป่าฝ่าดงไร่อ้อยของชาวบ้านเพื่อสำรวจความเสียหายจากกระสุนปืนใหญ่ที่ตกแถวสมรภูมิปราสาทตาเมืองธมครับ
มาจากโน่นมาฝั่งโน่นมันไม่ยานหรอกมันชิดหรอกมันอยู่โดนโหดมันยิงกันดูหรอ แต่ว่า เสียดายถ้าอ้อยที่ล่ะอยากให้ไปยิงกันหมดแล้วอยากให้ลบให้มันจบไปมันเสียเวลาทำมาหากินของเรา
ชาวบ้านแถวนั้นใจเด็ดจะกี่หลุมไม่กลัวขอแค่เรื่องจบจะทำมาหากินกันต่อคุณก้องเกียรติชัยบุญราโสผู้สื่อข่าวของเราไปเจอหลุมบิ๊กเบิ้มขนาด5 เมตรความหมายได้กะว่าจะแย่วัดความลึกโชว์คุณผู้ชมซะหน่อย
ว้าว
หล่อลื่นของจริงหลุมลึกสุดใจกางเกงในสุดเปียกแม่เกือบจะได้ใช้ทั้งตัววัดความลึกแทนไม้แล้วไหมล่ะสภาพ